สวัสดีค่ะหนุ่มวงกองกองอยู่ตรงนู้นนี่วันนี้แม่เอากีตาร์มานะจ้าถึงเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่สาวคนสวยมาร้องเพลงให้เราฟัง เรียกพี่ พี่เมมพี่เมมเรียกเร็ว เอาพี่นูดาพี่อันนาเรียกพี่เมมเร็ว เอา ไม่มีใครเรียกเลยป่ะจ้า
ไม่มีใครห้ามเรียก
อ่านู้น เดินข้าวไปจ้ะ
เดินเดินเข้าไปเลยนะ คือว่าวางกันไว้เด็กเรียกไม่ใครห้ามเรียกแม่มทุกคนเนอะ ก็หนังกันได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ ได้ อ่าได้อ่ะ
คือเด็กมันเล่นง่ายเลย
ห้า ห้าข้องไอ้นู่นไหมเด็กแขวนคอไว้ก่อนนะ เขาได้บายใจ
อ่าโอเคให้พี่เมมนั่ง วันนี้เราจะให้พี่เมมมาร้องเพลงเสร็จแล้ว
ร้องเพลง เสร็จแล้วของ
ค่ะ ไม่รู้
แอลกอฮอล์แม่
อ่าค่ะ
แม่มร้องไม่เป็นเลย
เนี่ยเอาเนื้อไว้ให้พี่เมมนะกันเลย
อ่าเตรียมไว้หมดแล้วนะ
อ่าเดี๋ยวมาหมดแล้วเนี่ย
เด็กๆเก็บตัวเป็นแดนเซอร์
ให้เด็กเป็นแดนเซอร์พร้อมพร้อมแล้วไหม
อ๋อ
พร้อมไหมถ้าพร้อมยกมือขึ้น
ใครยับ อ่าใครพร้อมโอเค
ถ้าพร้อมยกมือ เราใช้ไหนนั่งไม่ข้ามาล่ะ
อ้าว
ฮะ เราเป็นแดนเซอร์แดนเซอร์เราจะเป็นแดนเซอร์กัน
แดนเซอร์อ้าว แฮม
แต่ทั้งหมดลง
แฮมอ้าวเร็ว
คนดิดคนดิดไม่ต้อง
อ๋อ ลองขี้ลองขี้
เสร็จแล้วเขาเคยกอดเธอไหม เสร็จแล้วเขาบอกรักเธอไหม เสร็จแล้วเขาก็หันหลังให้เจ็บ แล้วเธอทำไมไม่จำ กี่ครั้งที่ต้องโดนแบบนี้ เกลียดแล้วเขาก็ไม่ใยดี เจ็บช้ำโดนกระทำอย่างนี้ทำเหมือนเธอไม่มีหัวใจ แล้วเป็นไงไอเอ้า
ใช่แล้วค่ะ ไปไปไป
เสร็จแล้ว
ใช่แล้ว
นี่เหนื่อยอย่างลุยเลยนี่
ตอนนั้นแหละค่ะ
อ๋อเสร็จแล้ว อ๋อหนูรับมัดนะ ถึง ปื้อตั้งครอบครัวเลย